ขายไปได้แล้วของมาคืนด้วยเนาะ ขอมอบเพลงนี้ ให้นางรำทุกคน นางงามป้าอ่อน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของแม่ครัวคนสวย รูปร่างก็สวยแกงอร่อยถูกใจ ลำลาจะต้องลาแล้วทานนะอยากฟังนะอย่าลืมทองสุขเครื่องไฟมีงานและคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของทองสุขไว้ด้วย พอถึงเวลามาแล้ววันหน้าเจอเจ้าไอ้อ่อน ให้ทุกข่าวคลายร้อนผ่อนคลายละหมอเพลินมาเล่น คุณอาคุณนายสนใจจะควายหน้าเบน ให้ทุกความร่มเย็นละเป็นเศรษฐีอามั่งมีเงินทอง อามีงานเชิญหา พดุงราคาไม่แพง อันละไม่เล่นปีแสงแห่ไฟและแสงสีไม่ต้อง อันเล่นฉากเล่นไฟ คนมามากมายกายกอง ให้เปลืองข้าวเปลืองทองเปลืองรถเปลืองราคนเอามาเป็นตัน ทองสุขมาแล้ว พดุงศิลป์ก็มาแล้ว แววก็มาแล้ว หมอเพลินจะไปแล้ว แม่จ๋าอย่าแซวให้โศกให้สาร ไม่สวยไม่ซื่อไม่ดื้อไม่ร้านจะอย่ายันและการไปยาย ฉันหากินทางศีล ไม่หากินทางสวย เราไม่เล่นชาบช่วย หมอเพลินก็ช่วยไม่ได้ รูปก็ทำนามก็ทำโอยไม่รู้จะทำยังไง อ่ะแม่จะเห็นใจหมอเพลินไม่รอคิดมาช่วยดูแล ทองสุขมาแล้วพดุงสิ่งก็มาแล้วธนูการค้าก็มาแล้วหมอเพลินจะไปแล้วแม่จ้าอย่าแซวให้โศกให้สาร ไม่สวยไม่ซื่อไม่ดื้อไม่ร้านพยายามนะหมอเพลินไปยาย ฉันหากินทางศีล ไม่หากินทางสวย บารมีเป็นชาติช่วยแม่จ๋าโปรดช่วยกันได้ รูปก็ทำนามก็ทำโอ้ยไม่รู้จะทำยังไง แม่จ๋าเห็นใจหมอเพลินไม่หลอกคิดมาช่วยดูแล อ่ะ เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรก็มีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องขอสักแค่สักงานเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอต้องบอกว่ามาดีพร้อมเพรียงแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงินขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้ท่านสุขภาพในการนามาไม่ได้มาเยือนเสียทีอาจจะอยู่ในการเสมอ ขอให้ท่านสุขภาพในการนามาไม่ได้มาเยือนเสียทีอาจจะอยู่ในการเสมอ ทำไมกับโยนกับเราถ้ามาบ้านเราอย่างยังอยู่อย่างนี้ ติ่งเล่นเข้าไปก็ดิ่งเข้าไปก็ดิ่งเข้าไปไม่ต้องขอสักแดงสักงานเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอว่าเขาจะกลับว่ามาดีพร้อมมีแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ลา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  ลาลา ลา ลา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  เห็นนางลำหมดกระตังฉันก็เลยต้องลา เอาวันนี้หมอเพลินเขากล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ไปกลางสิไปกลางบอกเนี่ย
เอาจากที่ไปที่มาน้องว่าไง ว่าพี่เปิ้ล ไม่ตั้งใจมาเจอ
เรียกว่า เวลาไม่อารามวัดทุ่งยางของเรานะครับก็ขอเรียนเชิญมากันได้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะเดิน นะครับ เดี๋ยวเรา น้องกันของเราก็มาไปที่เรียบร้อย ให้ดีทีเดียวนะครับถือว่า ทุกคนต่างก็มีความยินดี นะครับที่จะได้บวชลูกบวชหลาน นะครับมาร่วม บุญร่วมกุศลกับเจ้าภาพ นะครับ โรงเรียนวัดทุ่งยางของเรานะครับ ถ้าเราจะแห่จากบ้านไปนั้นคงจะ ใช้เวลามากทีเดียว นะครับถือว่าเราไปตั้งต้นใกล้ๆเลย นะครับ กว่าจะแห่รอบโบสถ์ ก็คงใช้เวลา พอสมควรนะครับ แต่เป็นเครื่องเสียงนี่คงจะไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแตรวงก็คงจะ กินเวลามากนะครับแต่สำหรับเครื่องเสียงนั้นคงไม่พอเท่าไหร่นะครับ ครับพี่น้องที่จะ นำมาถาบริขาร นะครับใครจะอุ้มอะไรไป จัด ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ไอ้น้อยนี่ไม่รู้เรื่องแล้วไปไหนอะไอ้น้อยอะ ไอ้น้อยไปไหนอะไอ้น้อยอะ
ใครจะถ่ายภาพร่วมกับเจ้าภาพ อีกไหม เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ใครจะอุ้มอัฐบริขาร อันไหน นะครับ ประจำหน้าที่ได้
อยู่ไหนกันหนอแฟนนาคพี่รักทำไมไม่มองหน้ามา ให้กา ไปหวังไปเจอหน้าไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหน กันหนอแฟนนาคพี่รักเขาไปงานนาคมาไหนเขามีนาคนี่เขามีงานใหญ่ ลืมนาคบ้านไหนปล่อยให้ลงเฝ้างานหรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องต้องตังไม่พอจะหอกของขวัญ ขวัญตาว่า จะมาแต่วันอยู่ร่วมช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหนกันหนอแฟนนา พี่รักยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาคอยแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง ฮึฮึฮึ
หนึ่งเดียวครบเครื่องเรื่องบริการ เมื่อเรียกใช้เราทีมงานธนูการค้าสาว
หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังไม่พอเจ้าของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ร่วมช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหนกันหนอแฟนนา พี่รักยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาคอยแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง ฮึฮึฮึ สนุกสนานกันต่อเช้า
สำหรับแม่ไม้ปากน้ำนะครับเชิญร่วมสนุกด้วยกันนะ
ว่าพอนาคจะ สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไกล ถึงเราแล้วน้องต้องขอลาก่อนและต้องเอาจีวร มองกายปฏิบัติแบบอง
นานๆเนี่ยมาว่าพกเอ้ยเอื้อนโชว์นะ
ปฏิบัติแบบองพระทรงชัยและเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมนาต้องรถเลิกจากข่าวกระคอมอย่าได้ทำชั่วทำตัวสมมคอยสอนญาติโยมทุกวันจะจากกันไกล เก่งกาละเก่งเกลือละเก่งกาละเก่งเกลือเก่งเกลือเก่งกาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห
รอเมื่อไหร่จะออกมากันสักทีแม่บ้านจ้า รอแล้วเนี่ย จะจากกันไกล ใจแทบสิ้นละจากไปครองสี เป็นแกลงสังทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนนานเปี้ยวพาเหลืองมาไว้ห่มละทำให้อาจยอม ที่เหลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอ้ยพ่อนาคจากไปและสุดแสนอะไร หัวใจผูกพันสงสารพ่อนาค กึง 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 สงสารพ่อนาคต้องจากแม่ละจากพ่อจากแม่จากนา วันวานยามเจ็บป่วยใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้าตา กึง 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 แว มองหน้าตา น้ำตาตกกระคอยมีโชคมีราศี เราเคยพบกันเนื้อ มานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิดสะกิดนะสักหน่อยละสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามัน